มาดูเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับสำหรับทางด้านประกาศิตยังตามหลังหัวโค้งอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ ก็เรียกว่ายังมีโอกาสด้วยกันทั้งสองทีมครับสกอร์แบบนี้ครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับประกาศิต เปลี่ยนแกนออกมาทางด้านซ้ายครับ ยิงซ้ายลูกนี้ชันแหลบแล้วได้เป็นลูกเตะมุมทางด้านซ้ายครับ โอ้โหนี่ก็เอาเข้าครับ โอ้โหนี่ยิงจะเตะมุมครับดูครับจังหวะนี้ โอ้ผู้รักษาประตูโดนลักไก่ยิงเลยครับ อ่าดูจังหวะนี้ครับเตะมุมนี่ยิงเข้านี่เข้าอยู่แล้วครับต่อให้ไม่โดนใครครับ โอ้โหดูเขาเลี้ยวเข้าเสาแรกเฉยเลยครับจังหวะนี้ครับโอ้โหนี่ลักไก่เลยครับ โอ้นานแล้วครับที่ไม่มีลูกเตะมุมแล้วเข้าเนี่ยต้องบอกว่าเตะยากมากครับเตะมุมแล้วให้มันเข้าประตูแบบนี้เพราะมุมมันน้อยมากครับ บอลเนี่ยวิ่งตรงเกือบจะเป็นไม้บรรทัดเลยครับเลี้ยวนิดหน่อยครับโอ้โหเสร็จเลยครับทางด้านประกาศิตตีเสมอแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหเกมผ่านมาไม่ถึงสามนาทีแล้วสองนาทีเศษเท่านั้นครับประกาศิตตีเสมอได้แล้วครับเอ้า แล้วลูกนี้ยังไม่ออกครับ บางเราให้มาหนึ่งสองไม่ถึงอีก โอ้แล้วไปโดนทางด้านหัวโค้งออกครับ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้ต้องบอกว่าทีเด็ดจริงๆครับเตะมุมครับ โอ้โหตีเสมอเลยน่าจะเฉยเลยครับสำหรับประกาศิษย์ครับไปทางซ้ายครับ ศูนย์หน้าครับเมื่อกี้เป็นคนเตะเองครับโอ้โหยิงเลยครับ ตั้งใจเลยครับเมื่อกี้ครับสำหรับประกาศิษย์เอาให้ไม่ดีสามต่อสองให้ทางขวาโอ้โหลึกเกินครับ แต่ลูกนี้น้ำหนักถ้าเบากว่าสักก้าวหนึ่งนี่มีโอกาสเลยครับ ย้อนกลับมาเปิดจันแหละออกข้างยังได้เป็นลูกทุ่มครับ แล้วฟาวครับจังหวะนี้ครับ เป็นฟรีคิกของทางด้านหัวโค้งครับได้ตั้งเปิดเข้าไปครับ ใครจะเปิดครับ เป็นทางด้านหนุ่ยหรือเปล่าครับยืนที่บอลครับ อ่าหนุ่ยปั่นโค้งมาแล้วหลอกลูกนี้มาสองตลบแต่ผู้สาประตูไม่หลงครับ บังเราให้มาตรงกลางลูกนี้ซ้ายว่างครับจับแล้วดูครับไปต่อโอ้แต่บอลลูกนี้ออกหลังไปเองครับ เป็นโกลคิกขึ้นมาครับ เปลี่ยนออกมาทางด้านขวาครับหัวโค้ง ดีดต่อลูกนี้แหมดูครับ เตะทิ้งออกมาก็เป็นตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับ ให้แล้วไปโอ้โหทำชิงลูกนี้ทันด้วยครับประกาศิษย์ จับแล้วดีดโอ้โหแรงเกินไปครับบอลสุดท้ายออกหรือยังยังไม่ออกครับ เตะทิ้งเลยครับโอ้โห แม่จังหวะทำชิ่งเมื่อกี้เนี่ยประกาศิษย์เกือบได้จบครับ โดนแขนเต็มๆครับลูกนี้เป็นฟรีคิก อ่าแล้ว set piece อีกแล้วครับก่อนหน้านี้ก็ได้ ลูกตีเสมอจากลูก set piece ครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกของทางด้านปากาศิษย์ครับ เล่นลูกสูงครับตกมาแล้วยิง ชันแลบ เอกจะสวนโอ้โหวิ่งหน้าตั้งเลยครับตอนนี้แล้วผู้ศัตรูออกมาโอ้โหอ่านจังหวะได้ดีมากครับ ดู ไปเอาบอลมานิดหนึ่งยังได้อยู่หัวโค้งเอกคือไม่ถึงแล้วครับ จังหวะสุดท้าย หนุ่ยกระโดดมาที่แบนเล่นลูกกลางอากาศกันครับตอนนี้ เอกจะถ่ายไปไม่ผ่านครับ ไหลมาลูกนี้ดูครับจังหวะสุดท้าย ผู้ตัดสินให้เป็นเตะมุมเท่านั้นครับ เป็นเตะมุมทางซ้ายของหัวโค้งครับ ผู้เกมสนุกก็ตอนนี้เสมอหนึ่งหนึ่ง เปิดจับมาตรงกลางเตะไม่โดนครับจังหวะสอง ยังเป็นบอลของหัวโค้งครับหมุนอีกทีนึงข้างหน้าลึกหรือเปล่าออกหลังไปแล้วครับ
หมดหมดเล่นขวาหมด
มาเองครับ เปิดไม่ดีครับลูกนี้ปล่อยออกหลังไปเลยครับ เป็นโกลคิกขึ้นมาครับของหัวโค้งครับ ให้มา โอ้โหเราทำชิงลูกนี่ไปไหนครับให้บอลไม่ดีเลยครับสำหรับหัวโค้ง ตาหนานเส้นเร็วทันทีครับต่อมาตรงกลางไม่ถึงครับ ดักกลับมาได้หัวโค้ง จ่ายบอลเสียอีกแล้วครับ ถึงก่อนครับปากาสิทธิ์ รอเพื่อนหรือเปล่าไปคนเดียวแบนปั๊มกันจังหวะสองยังเป็นปากาสิทธิ์ครับ ให้ขนาดเส้นมาลูกนี้ทางซ้ายครับตบจังหวะสองยังได้อยู่ แล้วโดนสะกิดด้านหลังผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับโอ้จังหวะนี้เราโดนครับโอ้โห เอาละครับมาดูครับฟรีคิกของทางด้านประกาศิตทางซ้ายครับ เท้าขวานี่มีลุ้นเลยครับเปิดกว้างทีเดียวครับมุมค่อนข้างเปิดครับ ฟรีคิกเปิดครับเสาไกลไม่มีเพื่อนเลยครับ โอ้จังหวะนี้เสียของเลยครับฟรีคิกของประกาศิต เปิดมานี่ไม่ได้ลุ้นเลยครับ ยัดตรงกลางมาตูครับหัวโค้ง คืนกลับมาสวยครับ ซ้ายไม่ถึงครับดักกลับมาได้ประกาศิต สวนกลับครับ เปิดสวยครับลูกนี้จับไม่ดีโอ้โห ลูกนี้เกี่ยวบอลลงไม่ได้ครับ โอ้จังหวะนี้ถ้าเกี่ยวบอลลงได้นี่มีโอกาสได้ยิงเลยครับ ตีสวยครับเอาละจังหวะนี้จี้เข้าหาเลยครับขวา เปิดแล้วยิงโอ้โห ดูครับ โอ้สามหลาตรงนั้นครับยิงไม่ตรงกรอบเฉยเลยครับ โอ้จังหวะคืนมาแล้วเต็มๆเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ไม่น่าเชื่อครับยิงหลุดออกนอกกรอบไปแบบน่าเสียดายครับ โอ้โหดูครับ ผู้จังหวะนี้เน่งๆจ่อๆเลยครับโอ้โหคืนกลับมาครับยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ ให้มาไม่ดีตอนนี้หัวโค้งก็ต้องบอกว่า เริ่มจะต่อเกมกันไม่ค่อยติดแล้วครับ ขึ้นทางขวาครับประกาศิตแต่หลบมาได้หนึ่งครับ ล็อกล็อกให้ลูกนี้ จะไปต่อเจอสามคนฉลับแล้วถึงก่อนยิงซ้ายโอ้โห ไม่ตรงกรอบอีกครับจังหวะนี้แม่หลุดหักไปนิดเดียวครับ โอ้จังหวะหักข้อยิงนี่หลุดนอกกรอบไปนิดเดียวครับ โอ้โหโค้งยังเสมออยู่ตอนนี้ผ่านครึ่งทางของครึ่งหลังครับ หายมาหนุ่ย โอ้โหให้บอลลูกนี้ยังแก้ได้ครับ ไหลมามีนซ้ายเปิดโอ้โห เปิดไม่ดีครับลูกนี้ จะขอเปลี่ยนตัว เอาใครออกครับบอกเลยครับ ทางฝ่ามาทางขวาครับเอาจับบอลไม่ดีครับลงมาใหม่ ปากันเอ้าแล้ว โอ้โหจังหวะนี้ยังดีที่มีเนี่ยล้มไปก่อนครับถ้าไม่ล้มขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดเดียวๆเข้าไปเลยครับ ย้อนกลับมาเปิดจาวเลยครับ โหม่งทิ้งออกมาได้แถวสอง เอ้าแล้วดูครับไปเก็บบอลลงมาลูกนี้ม้วนสองตลบแล้วคืนกลับมาดุย แบน ชิฟมาที่ว่างครับมีน คืนสูงแหมจังหวะนี้เพื่อนไม่มีนะตรงกลาง คืนกลับไปตั้งกันใหม่ครับประกาศิต โอ้โห จับบอลไม่ดีเลยครับ ล็อกเข้าซ้าย ยิงโอ้โห บอล เบาไปหน่อยครับจังหวะสุดท้าย เอ้าแล้วดูขาอ่อนไปเองครับตรงนี้ ฟาวกันแล้วจังหวะสุดท้ายปล่อยออกข้างครับ เป็นบอลทุ่มของหัวโค้งครับทางขวาครับ ทุ่มสั้นเลยครับหัวโค้ง เอกตบกลับมา ไม่ถึงครับโดนสวนครับประกาศสิทธิ์เอาแล้วสามสี่คนครับ แทงลูกนี้สวยครับเด้งๆโอ้โหดูครับ ผู้รักษาประตูถึงก่อนครับโอ้โหแล้วเจ็บเลยครับเอาน้ำให้เพื่อนหน่อยครับหัวโค้งครับ จังหวะนี้ถึงบอลต้องบอกว่าหัวโค้งผู้รักษาประตูถึงก่อนครับนิดเดียวครับ โอ้โหลูกนี้ถ้าผู้รักษาประตูไม่ออกมานี่โอกาสที่จะหลุดเข้าไปโซโล่เดี่ยวๆนี่มีสูงเลยครับ โอ้แล้วขึ้นมาไหวครับดูครับ จังหวะนี้ดูครับผู้รักษาประตูไม่มีสำออยแล้วครับ แล้วจะขอเปลี่ยนตัวอีกคนนึงครับของทางด้านประกาศสิทธิ์ครับ กระโดดเอาไปกระโดดเข้าในมาไม่ดีครับมาแต่ทิ้งออกมาได้ จับบอลไม่ดีแล้วดูจังหวะสองมาได้ครับ ลงฟาวก่อนแล้วครับจังหวะแรกครับโดนตามจากด้านหลังครับ เอาแล้วฟรีคิกครับของทางประกาศสิทธิ์ครับเท้าซ้ายครับ จะได้เปิดเข้าไปลุ้นครับแต่ยิงก็ได้จะเปิดก็ได้ครับเท้าซ้ายครับ ยิงครับแล้วโอ้โหหนุ่ยครับแม่ยังมงทิ้งออกไปได้ครับ ยังได้ไปลูกทุ่มทางขวาครับ ทุ่มยัดเข้ามา แล้วจังหวะนี้ยังได้ไปลูกทุ่มอีกทีครับประกาศสิทธิ์ เอาหลุดเดียวครับ มีนเน่งเน่งยิงโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับ โอ้โหดูครับยิงแล้วต้องบอกว่าเมื่อผู้รักษาประตูถอยครับถอยแล้วดูครับจังหวะนี้พุ่งไม่ถึงครับ โอ้เล่นทางเลยครับจังหวะนี้เลือกทางขวาครับมีนครับเสร็จเลยครับ จังหวะไปล็อกแล้วเล่นยากครับกองหลังตัวสุดท้ายครับของประกาศสิทธิ์ครับดูครับ โอ้จากลูกเกมต้องบอกว่าเหมือนจะเป็นต่อแล้วครับตอนนี้แต่ว่าดูครับมาโดนจบสกอร์แบบนี้เสียหายครับประกาศสิทธิ์ โอ้โหนี่เกมฟุตบอลครับดูครับผิดพลาดนิดเดียวครับเสียประตูได้เลยครับ แล้วเป็นนั่นหัวโค้งครับโอ้โหเมื่อกี้คมจริงๆครับมิน ไม่เลี้ยงเข้าไปครับเลือกที่จะยิงสวนเลยครับโอ้โหแล้วยิงดีด้วยครับมีน จะเป็นฮีโร่อีกเกมหนึ่งหรือเปล่าสำหรับมีนครับโอ้โห ยิงลูกนี้หมดจดจริงครับ เปิดจามาเอาเด้งๆโอ้โหเซฟ ไม่ดีครับโอ้โหจังหวะนี้เต็มศีรษะเลยครับ โอ้โหมงคนเดียวเน่งๆครับสะบัดต้องบอกว่าหลุดเยอะครับ โอ้แล้วจะเปลี่ยนตัวอีกคนนึงครับของประกาศิษย์ครับ โอ้โหดูครับประกาศิษย์โอกาสเยอะกว่าแต่ว่าทำไม่ได้ครับครึ่งหลังมาโดนประตูที่สองครับ โอ้เกมฟุตบอลนี่อยู่ที่ความเด็ดขาดจริงๆครับ เอาครับแหมลูกนี้โอ้โห บอลสุดท้ายตกมายังดีที่สูงไปนิดนึงครับถ้าต่ำกว่านี้นี่มีโอกาสเข้าประตูสูงเลยครับ ผู้รักษาประตูนี่ไปอ่านจังหวะผิดครับเมื่อกี้ ให้ทันแล้วเอาแล้วตูถึงด้วยครับทางขวาครับเปิดมาตรงกลางยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้มีอีกแล้วครับ แล้วยังได้เป็นลูกทุ่มด้วยครับตัวทุ่มใจมาจังหวะนี้ไปทิ้ง โก้ ดูครับข้างหน้าโอ้โหนี่เปิดหรือยิงครับ น่าจะเปิดมากกว่าแล้วดูจากทิศทางแล้วว่าเปิดแรงมากเลยครับ โอ้ออกจากเท้านี่เจ้าตัวก็เสียดายเลยครับ จังหวะจะสวนอยู่แล้วครับเมื่อกี้ประกาศสิทธิ์ โอ้แล้วดูครับหัวโค้งทันหรือเปล่า ยังไม่ออกครับแล้วจังหวะนี้ออกโกลคิกครับ เปลี่ยนออกมาทางขวาครับ ให้ออกมา โกลุยครับ ลุยแล้วให้ลูกนี้ไม่ถึงครับลุยเตะทิ้งเลยครับ จบจากเกมคู่นี้ในคู่ถัดไปจะเป็นเกมระหว่างบุษยรัตน์กับเพื่อนบอยครับยังไงมาถึงสนามแล้วเต็มตัวได้เลยครับ เสียทางซ้ายโอ้ยแล้วฟาวก่อนครับจังหวะนี้ อ่านี่ยกเท้าสูงครับ แต่หน้าที่แบนนี่ต้องระวังด้วยครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย ก็เรียกว่า ล่อแหลมกับการโดนใบเหลืองครับ ฟรีคิกถอยไปอีกครับกำแพงครับ ฟรีคิกวิ่งมาซัดแล้วก็เอ้าชันแลบ ยังได้อยู่ แล้วฟาวอีกแล้วครับโอ้โหแฟน ไปเข้าด้านหลังครับจังหวะนี้ชงฉางไปนิดนึงครับใจร้อนครับ โอ้โหมาเสียฟรีคิกระยะอันตรายครับ แต่ว่าจับหมูตีเสมอขึ้นมาได้นี่ยุ่งเหมือนกันครับสำหรับหัวโค้ง จาก จากสามจะเหลือแค่หนึ่งครับ เอาแล้วฟรีคิกครับของปากาสิทธิ์ยัดแล้วลูกเดียวโอ้โห ไม่ได้อีกครับกลางประตูเลยครับจังหวะนี้บอลโดนผิดเหลี่ยมครับ มันมาย้อนหลังไปนิดนึงด้วยครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายไม่ได้ประตูตีเสมอครับ ดูครับอ่ตอนนี้สั่งเพสเลยครับ บอลตกลงมาดูครับยังเก็บได้ครับประกาศิษย์ ประกาศิษย์ให้ลูกนี้ มองข้างในแล้วเปิดแล้วครับ โอ้โห ลูกนี้รับเข้าซองเลยครับหัวโค้ง พลิกยาวมาไม่แม่นครับออกข้างไปเลยครับ ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับโอ้โห ยังมีเวลาครับประกาศิษย์ ให้มาอ้าวตอนนี้โก้ หลุยครับโก้ตบมาลูกนี้ไม่ผ่านทันแหลบแล้วได้เป็นเตะมุมเท่านั้นครับจะเอาแทนบอลไม่ได้ครับ ตอนนี้ต้องแลกแล้วครับสองประกาศิษย์แพ้ประตูเดียวก็แพ้เหมือนกันครับ เตะเร็วมาลูกนี้เอ้าผู้ตัดสินยังไม่ให้เล่นครับ ตัวประกบเข้าไปใกล้กันไปครับผู้ตัดสินบอกด้วยครับ ถอยครับไม่ถอยอาจจะโดนใบเหลืองครับ เปิดยัดมาไม่ผ่านแถวสองเอาประกาศิษย์ต้องไม่พลาดเหมือนจังหวะประตูที่สองครับเอ้าเนี่ยก็ชอบไปเล่นยากครับโอ้โห เซนเตอร์ฮาร์ตัวสุดท้ายเนี่ยบางทีไปเล่นยากไม่ได้ครับบทเรียนมีครับประตูที่สองครับเอ้ามีหลบมาได้ มียิงโอ้โหฉีดยาอีกแล้วครับ มีนี่ฉีดยาเก่งเหลือเกิน เป็นลูกถนัดเลยครับ
เซ็นเตอร์ฮาล์ฟล็อกของกูไง
เตะมุมทางด้านขวาครับสำหรับหัวโค้ง ตอนนี้อยู่ในช่วงทดเจ็บแล้วครับสองนาที เตะทิ้งมาลูกนี้ก็ไม่ดูครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางซ้ายครับของปากาสิทธิ์ จบจากเกมคู่นี้คู่ต่อไปเตรียมตัวเลยครับเกมระหว่างเพชรบอลกับบุษยรัตน์ครับ จับแรกไม่ดีครับดูแล้วลำบากลูกนี้ โอ้โหทำบอลออกข้างไปเองครับ ยังได้โดยลูกทุ่มครับสำหรับหัวโค้ง เปิดยาวขึ้นมาแล้วหนุ่ยมงได้ครับลูกนี้ มาได้ครับ หัวโค้งยังไงครับสามสี่คนจริง โอ้โหผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับหมดเวลาก่อนครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมในการสนามเลยครับ ทั้งหัวโค้งแล้วก็ทั้งประกาศิษย์ครับเชิญเลยครับทั้งสองทีมโอ้โหวันนี้ ต้องบอกว่าประกาศิษย์ครับ มีโอกาสเยอะกว่าด้วยครับในครึ่งหลังครับแต่ดูครับจบเกมมาแพ้สองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหดูครับมาจากจากความผิดพลาดของกองหลังครับไปล็อกในจังหวะสุดท้ายแล้ว